กับข้าวของเราอ่ะสุกเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราลืมไม่ได้เราเข้าป่าเนี่ย
ว่าอุ้ยอะ
เรียบมูเลยหนูเว้ย
อืม
ดู
ว่า
อืม
น้องกินอร่อยมาก ใครคุยกันในป่าเหมือนเป็นคนหาหน่อไม้หรือว่าหาเห็ดโคนหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะฮะ
เนี่ยทุกคน ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินพี่
คนหาหน่อไม้เปล่าวะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนนะครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
สวัสดีครับผมใหญ่ฮันจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับแล้วก็
ตอบน้อง
วันนี้ผมมากับน้องเสือนะครับผม
สวัสดีครับ
ยังเหมือนเลย
เดี๋ยวมันเนี่ยไซ
เนซ่าครับผมสวัสดีครับแล้วเป็นน้องเสือแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากช่องด้วยครับผม
จากช่อง
เสือป่า Channel ครับผม
โอเคฝากไปติดตามน้องด้วยนะครับผม
ครับผมฝากติดตามมานะครับผมช่องน้องใหม่ของเรานะฮะ
วันนี้พวกเรา4คนจะมาตั้งแคมป์แล้วก็ทำอาหารกินกันใช่ป่ะ
ใช่จะถ้าเกิดว่าจะปิ้งหมูกินกับน้องต้นมันมีการหมักหมูโชว์ให้พี่
ใช่ครับพี่
FC ดูด้วยว่ามันน่ากินแค่ไหนในป่าทุกคนเพราะบรรยากาศในป่ากับใน
ใช่
ลีต้องคนเลย
บ้านมันต่างกันนะ
ลีต้องคนเลย
ดีแล้วดีแล้วแจ๊ะบท้อ
โอเคไปกันเลยถ้าชอบคลิปผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับผมไป
โอเคพี่ๆทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายที่เราคิดว่าเหมาะสมกับการตั้งแคมป์แล้วก็ปิ้งหมูกันทุกคนนี่ บรรยากาศเป็นน้ำตกไหลผ่านแล้วก็ตรงนี้เป็นเกาะกลางเหมือนเป็นเกาะกลางฮะก็เป็นพื้นที่โล่งที่สามารถ
น้ำขึ้นไม่ถึงนะ
ใช่เหมาะกับการนั่งกินหมูปิ้งนั่งทานข้าวกันได้แล้วก็ อย่างนี้ครับทุกคนฝั่งนี้ฮะจะเป็นห้างเก่าของแดงที่น้องแดงเคยสร้างไว้ทุกคน
ใช่
ก็ผมดูสภาพแล้วอาจจะขึ้นไปนั่งไม่ได้เพราะว่ามีสภาพแบบทรุดโทรมหนักมากแล้วนะครับคืออาจจะเป็นพวกไม้ที่ผุพังไปแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัว
ยก
เตรียมของเตรียมพวกภาชนะต่างๆเพื่อเตรียมตัวปิ้งย่างหมูแล้วก็จะผมคิดว่าอยากหุงข้าวกินที่นี่เลยเพราะเตรียมข้าวสารมาเผื่อทุกคนหม้อพร้อมไหนๆก็มาแล้วก็กินข้าวกินหมูแล้วก็มีมาม่าใช่ไหมเสือ
มา
ใช่ครับพี่
มีมาม่ามาด้วยทุกคนทุกคนจะได้ดูว่าอยู่ในป่าคือกินยังไงก็อร่อยทุกคนไม่ว่าเป็นกับข้าวน้อยหรือเยอะอร่อยหมดมา
ไป
ลีต้องไม่มีอ่ะ
เตรียมของพ่อทเวีย
อ่ะ
โอเค
เฮฟวี่ครับผมไปทุกคน
ไป
เอาไปเป็นนะครับผม
ใช่แล้วถ้าเรามาป่าคือถ้าถึงจุดหมายปุ๊บอันดับแรกคือจุดไฟใช่ไหมเสือ
ใช่พี่เพราะว่าไล่ยุงแล้วก็กันพวก
ใช่
สัตว์อันตรายด้วยนะ
ใช่
ใช่ใช่
มาเดี๋ยวมาดูน้องเสือ
แต่ว่าเรามีเตรียมนี้นะทุกคนเตรียมยากันยุงมาถ้ายุงกัดนี่ เรามีจุดไว้ก่อน
มีทูบด้วยทูบจุดกันยุงด้วย
ใช่มีชุบกันยุงนะครับเพื่อป้องกันพวกยุงพวกแมลงด้วยได้ด้วยนะตัวนี้เลย
โอเค
มา โอเคครับพี่ๆทุกคนครับตอนนี้ก็ เราทั้ง4คนกับน้องต้นมันด้วยก็คือทำการก่อไฟเรียบร้อยติดเรียบร้อยนะครับดูโอ้โหได้กองมาเลยทุกคนก็สามารถหุงข้าวปิ้งหมูเลยตอนนี้เราแยกเป็น2เตานะครับเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วในการทำอาหารนะฮะจะไม่ต้องรอกันนะครับนี่ฮะเป็น2เตาเลยเนี่ยน้องเสือเป็นไงบ้างครับน้องเสือ
ยากมาพี่ไม่มีเชื้อเพลิง
กว่าติดนานใช่ไหมเพราะว่าเราหาใช้ก็คือเราใช้เชื้อเพลิงอะไรคืออะไรเป็นเชื้อเพลิง
ใช่ เข็มขัดพี่อ่ะ
เข็มขัดใช่ไหม
ใช่
นี่ครับนี่เป็นเชื้อเพลิงทุกคน
มาเนี่ย
นี่เป็นเชื้อเพลิงของใช้เข็มขัดของเล็กเป็นเชื้อเพลิงทุกคน
ตัดสินใจเสียสละ
เพราะว่าเราทำการหาแล้วแต่ว่าเชื้อเพลิงมันไม่ได้ทุกคนมันติดได้ไม่ดีฮะมันก็เลยดับหลายรอบเลยก็เลยทำการใช้เข็มขัดตัวเองเป็นเชื้อเพลิงเป็นสิ่งที่แห้งที่สุดแล้วก็เราลืมเอายางรัดมาทุกคนก็เลยพลาดจุดนี้ไปแต่ว่าโอเคฮะเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยการใช้เข็มขัดส่วนตัวของเล็กนะฮะมาเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟได้เลยนี่ ติดดีทุกคนตอนนี้ก็แยก2เตาเรียบร้อยฮะได้2เตาเลยเพราะความรวดเร็วในการทำอาหารนะฮะจะไม่ต้องรอคิวกัน เตานี้หุงข้าวครับทุกคนนี่เตานี้หุงข้าวนะฮะเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
ตอนนี้เป็นปิ้งย่างฮะนี่กำลังเตรียมไฟเยอะๆเพื่อทำการปิ้งย่าง นะฮะกับไฟนี้จะ
การปิ้งย่างต้องใช้ไฟเยอะแล้วก็ไฟจะแรง
ใช่ปิ้งย่างใช้ไฟเยอะเพราะใช้เป็นเหมือนถ่านนะทุกคนใช้เป็นไฟแบบมอดๆหน่อยไม่ให้ไฟติดเยอะเกินไปเดี๋ยวจะไหม้นะฮะ
เพื่อต้องงี้อ่ะ
อ้าว ตั้มมาทุกคน
ตามมาด้วย
สวัสดีครับ นี่ครับทุกคนตั้มมาหาเราเพื่อมา
เรียกมาด้วย
ปิ้งย่างเราเย็นนี้ด้วยทุกคนเป็นไง ไกลไหม ไกล <laughs> เหนื่อยไหม โอเควันนี้ทุกคนครับพี่ๆไม่ต้องกลัววันนี้มาหลายคนนะทุกคน
ลองปีนเหรอ
โอเค เอาไปเช็คมาให้ทุกคน โอเคมาพี่ๆเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่เราพร้อมทานอาหารจะให้พี่ดูว่าน่ากินแค่ไหนทุกคนไปตั้มหิวยังหิวยัง
อยู่ที่นั่นแหละ
โอเค
อยู่ที่นั่นแหละโจ
มา
โจ ดู
有个ผงเชออังกฤษเชอโชเชนะเชอโชแล้วช่างเจนะช่างมองเก็บอะไรกูแป้ง โอเคน้องถามวันนี้คืออะไรผมว่าเป็น แป้งทอดเป็นพวกทอดกรอบนะคล้ายๆแป้ง
เดี๋ยวยิงกันนะ
<laughs> โอเคทุกคนมารอดูตอนเสร็จอีกทีเดียว
เดี๋ยว
แล้วก็ไปหาฟืนนะทุกคน เพื่อเสริมฟืนให้เยอะที่สุดนะครับ
ไปพี่ชูเนี่ยพี่เยอะพวก ใช่
ครับทุกคนตอนนี้เราก็
ร
รอ
อกับรอทุกคนก็นี่ฮะพร้อมละหมูแต่ว่ารอให้มันสุกดีกว่านี้หน่อย
หมู
ปิ้งแบบ
จะไหม้นะ
ไฟดีมากแล้วก็นี่ดูข้าวก็รอน้ำแห้งทุกคน ผลงานของพี่เสือครับผมพี่เสือหุงข้าวให้กินนะมื้อนี้เราดูว่าจะกินได้หรือเปล่าตะเวียว่า ตะเวียแล้วเรามาหิวหิวเริ่มหิวแล้วทุกคน
น้องบอกว่าน้องคนป่าบอกว่าน้องหิวแล้วครับ
ใช่ครับผมเราดูเราลุ้นกันครับหมูเรากับข้าวเราจะเป็นยังไงมาดูตอนทาน
ไฟแรงไหมป่ะเนี่ย
ไม่ยากใส่มาม่า
อะไรได้อยู่ ไม่ทันไม่ได้เลย
เรียกมาเพราะว่าใส่มาม่าตั้มเป็นคนเจอ
พี่ครับทุกคนถ้าทำให้แบบให้หิวก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน
อยากกินนะ
ระวังไหมระวังไหม ระหว่างที่เรารอเราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยแล้วก็ มีเรื่องคุยอะไรคุยก็คุยไปเรื่อยเปื่อยทุกคน
没事。
แล้วก็จะบอกว่าต้องออกเสียงดังมากเพราะว่าเสียงน้ำมันดังดังเข้ามาในกล้องทุกคนถ้าเสียงน้ำดังหรือว่าเสียงว่าผมไม่ค่อยได้ยินในกล้องเนี่ยก็ขออภัยทุกคนเพราะว่าเสียงแหบหมดแล้ว นะคนนะ
มี
<coughs> บอกนี้ก่อนบอก คิดถึงคนดูอะไรวะ
ใช่ใช่
คิดถึงครับ
คิดถึงคะ
คิดถึงมากๆ
คิดถึง มากมาก
ต้นมัน
ในใจ
ไข่น้ำอะไรน้ำเมยต้นมัน
ต้องมัง
รักพี่พี่
รัก
พี่พี่
พี่พี่
ทุกคน
ทุกคน
ครับ
ครับ
โอเค เอางี้เด้อ <laughs>
สร้างแล้วสว่างหมด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เป็นจริงแล้ว เดี๋ยวเอาทูบกันยุงมาจุกกันนะ
ยังไม่เลยบอก
จุดเลยจุดเดียวเลยเอาเลยก็คือปักข้างเจอนะ ด้วยมันเอาที่เราเนื้อของนะ อันนี้คือทูบกันยุงทุกคน เราพกมาเวลาเข้าป่า
ขอบคุณเลย
ตั้มให้เรียกครอบครัวเดียวตั้ม
นิดหนึ่งก็ได้ครับ ต้องไม่เรียกอะไร
ตั้ม
ดูยัง
เหนือ ใจกันเลยโอ้ยอ่ะ
เออเรา นี่นะครับทีมงาน ข้าว การครับ
ปวดมาไหมอ่ะ
อยู่โบไปนะ
ดูกันนะครับว่า
น้ำแข็งเริ่มแข็ง มาแล้วคุณละ
มีไหมวะ เดี๋ยวพี่ มีไหมอ่ะ
ถูกไหม ไหมอ่ะ
ก็ไม่มีอ่ะ
ไหมอ่ะ เอาข้าวใส่จานแล้วกัน ก็เหมือนต้มน้ำในหม้อจะจับง่าย
เป็นไงยาย
เราทุกคนเมื่อกี้ต้องชิมดูที่มัน เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ รสชาติดีมากทุกคนหอมนุ่ม
เราใส่กับอะไรบ้างอะ
ฮะ
เราใส่กับ เครื่องปรุงอะ
แค่ น้ำมันหอย
แล้วก็
แล้วก็มีซอสของอะไรซอสบาร์บีคิว
ซอส บาร์บีคิว
สุดยอดโอ้ยพ่ะนิยมให้น้องชิมชิ้นหนึ่งเล็กๆฮะ
我的。
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้ความฝันเป็นจริงทุกคนรอก่อนนะครับ
พรีเมียมเนื้อแบบพรีเมียมเลย
ทั้ง รอจานทั้งมันไม่ดี ได้เอาจานมาปิดนี่ด้วย
สองชิ้นบนเนี่ยใกล้สุดละ
กินข้าว
กับข้าวของเราอะสุกเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราลืมไม่ได้เราเข้าป่าเนี่ย ของเจ้าที่เจ้าทาง
ก็คือเราจะให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนทุกคนนะฮะตักแบ่งเจ้าที่เจ้าทางเพื่อให้คุ้มครองเอาเนาะ
ใช่ครับผม ใช่
คุ้มครอง
เราแบบมาถิ่นเขา
พี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ลบหลู่แล้ว
งั้นทุกคนหิวไหมครับ
หิวพี่หิว
นี่ท่านเล็กไปไว้จุดด่วนนะครับทุกคน
นี่พลังงานหมดไปเยอะเหมือนกันนะ
ก็คือตอนเนี้ย ที่เราช้าเพราะว่าเรามาเช้านิดนึงแล้วก็ไฟติดยากเราก็จะหาเชื้อไฟได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรทุกคน
ใช่ครับผม กับข้าววันนี้ก็จะมี
ตามมาตาม
ต้มมาม่าใส่เห็ดโคนครับผม
นี่ให้น้องเสือ present
ครับผม
ทุกคนดูน่ากินไหม
แล้วก็มีหมูย่างด้วยครับผม
หมูย่างนี่หมักกับซอสทุกคนน่ากินมากดู
น่ากินมาก
หอมมาก มา
เราดูมีอะไรบ้างแล้วก็มีเป็น
ใส่ซาวลูกเดียว
อีกอย่างหนึ่งมีไหม
มีแค่2อย่างนะครับผม
สองอย่างอ๋อ
เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้าน
ใช่คือเราเบื่อเข้าในบ้านใช่ไหมแต่คือตรงนี้เรามาเที่ยวเป็นน้ำตกเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ใช่ไหมก็พอแบบว่า
เดี๋ยวเข้าในบ้าน ใช่พี่น้ำตก
ไปกลับได้ไม่เกิน15 นาที
พอได้เหนื่อยพี่พอได้เหนื่อย
มาเดี๋ยวพี่แบ่งข้าวให้
ขอให้เหนื่อยได้เหงื่อนะ แต่ว่าเรามีการจุดไฟข้างๆนะทุกคนไม่ให้แบบว่ามืดเกินไปแล้วก็ป้องกันพวกสัตว์แมลงตามพื้นด้วยทุกคนนะฮะ
ครับ
มีก่อไฟข้างๆด้วยเพื่อการ
เอา เขาจุดดีว่ะ
ป้องกันให้อุ่นด้วยไล่ยุงด้วยทุกคนสบายๆเลย
พอได้นะพี่นะ
มา
ผมไม่นึกว่ามันจะแห้งกว่านี้
ทุกคนพร้อมกินข้าวไหมครับ
พร้อมครับพี่
มากินข้าวกันเลยไหม
กินข้าวกันเลยพี่มาเลยครับผม
มาทุกคนมากินข้าวกันทุกคนโอ้ให้พี่ดูความ
พร้อมครับ
มาเข้ามาพี่
น่ากินก่อนนะว่าน่ากินแค่ไหน ดูหมูนี่โอ้โหเน้นๆทุกคน แกงนี้
มีน้อยแต่มันก็อร่อยนะกินในป่า
กับมาม่าที่ ใส่เห็ดนะคนมาม่าใส่เห็ดนะไม่ใช่มาม่าเดี๋ยวมีเห็ดด้วย
ให้คนตักให้ท่านผู้ชมดูดิ
ใช่พี่
โอ้
นี่
เราทุกคนมีเห็ดโคนด้วย
เห็ดนี่ น่ากินมากครับผม
มากินข้าวกันทุกคน
มาพี่
ว่าอุ้ยอะ
เรียบหมูเลยหนูเว้ยว่า
ดู น้องกินอร่อยมาก
ที่มือตั้ม
อังอยู่เยอะอยู่อังอยู่เยอะอยู่อังพี่ กระเพาะมืออยู่สิ
น้องไงอยู่น้องหมูปะ
ได้แหละ
เดี๋ยวน้องกิน
นี่คุณเราก็
ให้หมูน้องให้หมูน้อง หมูน้องไง
อ้าว
เฮ้ยตะกแตนตะกแตนบินมา
เว้ยอะ
นี่ทุกคน
นี่
พออังถูเยอะอยู่
อ๋อ
ร้อนร้อนเอาครู
ร้อนๆควันแบบ ออกแบบ
เพราะใช่มึงร้อนอ่ะ กินดิ
มาม่าร้อนข้าวร้อนหมูย่าง สดๆไปเลยมา
โอ้โหอร่อยไหมครับ
ยงเจ้า
ไปเดี๋ยวน้องมันกินโชว์ โอ้โห อุ้ยอยากว่า โอเคมาทุกคนผมขอกินข้าวก่อนทุกคนเดี๋ยวจะมืดเกินมากกว่านี้ฮะไปตั้งกินข้าวกัน
อร่อยไหมครับ
ไงเสียอร่อยไหม
นะ
อร่อยไหม
อร่อยครับพี่
อร่อยมากทุกคนรสชาติดีมากเดินป่าคือกินอะไรก็อร่อยนะเสียนะ
ใช่ครับพี่
ว่าอุ้ยอยากว่า
ได้ยินปะ
น้องก็บอกอร่อยมากเลยครับผม
เสียได้ยินปะ
ฮะ
เสียงเหมือนคนเดินป่า
มันเขาอะนะ
ได้ยินปะ
มันคนคุยกันเลยพี่ผมไม่ได้ยินนานละ
เนอะ คุยกันเสียงดังอยู่นะเพราะว่านี่น้ำตกเสียงดังคุยกันได้ยินเลย ทุกคนครับตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงเหมือนมี ใครคุยกันในป่าเหมือนเป็นคนหาหน่อไม้หรือว่าหาเห็ดโคนหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะฮะ ได้ยินเสียงคุยกันเหมือนแบบมา 3-4 คนนะครับข้างหน้า
ใช่พี่ผมได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเสียงเนี้ยทุกคน ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินพี่
คนหาหน่อไม้เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะช่วงนี้หน่อไม้ก็ขึ้นเหมือนกัน
ไม่เป็นไร น้องหน่อไม้และเห็ดโคนคนจะหากลางคืนกันเยอะทุกคน
ใช่พี่
ก็ไม่เป็นไรเราก็กินข้าวนี่ไปน่าจะไม่มีน่าจะเป็นคนแล้วจะเป็นคนแบบว่ามาหาหน่อไม้แล้วเนาะ อย่าไปคิดมากคิดในแง่บวกไปก่อน
ใช่ครับ
ไปเรากินข้าวเสร็จแล้วค่อยกลับกันเนาะเราเดินทางกลับไปเลยเก็บของกลับไปเลยเดี๋ยวจะมืดมากกว่านี้นี่ก็6 โมงกว่าแล้วแต่ฟ้ามันมืดแล้วจนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะหน้าฝนฟ้ามืดไว
อย่ารีบกินรีบกลับเลย
ไป กินกัน
ออก
โอเคพี่ๆทุกคนตอนนี้เราก็
เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ทำการกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมตัวเดินทางกลับกันเก็บของเรียบร้อยแล้วครับนี่
กลับแล้ว ใช่ไหมตั้มใช่ครับ
ก็มื้อนี้ที่เป็นมื้อที่อร่อยสุดยอดมากว่าเบียร์
วันนี้ ข้าวอร่อยมาก
ดู น้องท้องกลางทุกคน เป็นไงตั้มอร่อยไหม
สุดยอดเลยพี่
สุดยอดพี่โอ้ตั้มยกนิ้วให้สุดยอดทุกคน
ไปเดี๋ยวเรารีบกลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวฝนตก
โอเค ไปเดี๋ยวเราทั้ง
ที่เหลือมี
5 คนขอเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวจะมืดมากกว่านี้เดี๋ยวอันตรายทุกคนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้ง4
ไลค์แชร์และ ตาม
คนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไป let's go.
เดี๋ยวไป